รวมตัวกันเคลื่อนขบวนแห่ไปตามถนนสายต่างๆด้วยขบวนรถกว่า 30 คัน ก่อนที่จะนำขยะทั้งหมดที่ชาวบ้านช่วยกันออกแรงเก็บ แล้วก็เงินปัจจัยที่ชาวบ้านร่วมกันบริจาคเนี่ยไปทอดผ้าป่าให้กับทางวัด Sanmana หมู่ที่ 8 ตำบลป่าอ้อดอนชัย อำเภอเมืองเชียงราย เพื่อที่จะนำเงินรายได้ไปพัฒนาชุมชน สนับสนุนด้านการศึกษาของเยาวชนในชุมชนแห่งนี้นะครับ รวมทั้งช่วยเหลือผู้ยากไร้และผู้ป่วยติดเตียง
Sanmana หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข หมู่บ้านรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2550 และบริหารการพัฒนาหมู่บ้านอย่างต่อเนื่อง เป็นหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น บ้าน Sanmana หมู่ที่ 8 ตำบลป่าอ้อดอนชัย เดิมตั้งอยู่เขตตำบลบัวสลี และได้แยกมาอยู่ตำบลป่าอ้อดอนชัย ชื่อของหมู่บ้านมาจากลักษณะพื้นที่คือสัน สันคือพื้นที่สูงหรือที่ดอน มะนะคือต้นไม้ชนิดหนึ่งผลมีรสเปรี้ยวฝาด สามารถรับประทานได้ บ้าน Sanmana อยู่ติดถนนสายเด่นห้าดงมะดะ ด้านทิศเหนือ ติดต่อกับบ้านดอยหางในตำบลดอยหาง ทิศใต้ติดต่อกับบ้านสันสลีตำบลป่าอ้อดอนชัย ทิศตะวันออกติดต่อกับบ้านหนองสแลบตำบลป่าอ้อดอนชัย และทิศตะวันตกติดต่อกับบ้านหนองหม้อตำบลป่าอ้อดอนชัย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย มีพื้นที่อยู่อาศัยโดยประมาณ 80 ไร่ พื้นที่ทำการเกษตร 1,150 ไร่ มีสภาพเป็นที่ราบ หมู่บ้านตั้งอยู่ตรงกลาง มีทุ่งนาล้อมรอบ ทางทิศเหนือทิศตะวันออกและทิศตะวันตก มีลำเหมืองสองสาย มีหนองน้ำสาธารณะหนึ่งแห่ง มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี ใช้ประโยชน์ในการเกษตรกรรม รวมถึงอุปโภคและบริโภค ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรม เช่น ทำนา ทำสวน เลี้ยงสัตว์ อาชีพรองลงมาคือค้าขายและรับจ้าง
กับผมนายธนูนันทชัยผู้ใหญ่บ้าน Sanmana ประธานคณะกรรมการหมู่บ้าน สำหรับแนวทางการพัฒนาหมู่บ้าน ด้วยบริบทชุมชนกึ่งเมืองกระผมได้น้อมนำ ศาสตร์พระราชาเข้าใจเข้าถึงพัฒนาและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตลอดจนการสร้าง พลังจิตอาสาสืบสานรักษาต่อยอดสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนและ ภาคีเครือข่ายบ้านวัด ราชการโดยกลไกของคู่หมวดพัฒนาที่เข้มแข็ง ในการบริหารจัดการหมู่บ้าน จึงทำให้หมู่บ้าน Sanmana เป็นหมู่บ้าน อยู่เย็นเป็นสุข เป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองอย่างแท้จริงครับ
ด้านการอำนวยการ บ้าน Sanmana หมู่ที่ 8 ตำบลป่าอ้อดอนชัย มีที่ทำการคณะกรรมการหมู่บ้าน ตั้งอยู่ณอาคารอเนกประสงค์บริเวณพื้นที่สาธารณะใจกลางของหมู่บ้าน ใช้สำหรับประสานงานติดต่อกับคณะกรรมการหมู่บ้าน จัดประชุมแจ้งข่าวสารทางราชการ ประชุมประชาคม รับการตรวจติดตามจากส่วนราชการ ที่ทำการกองทุนชุมชน มีบริเวณลานกว้าง ให้เป็นลานบันเทิงสำหรับกิจกรรมนันทนาการ พัฒนาคุณภาพชีวิตคนทุกช่วงวัย มีสถานที่รับเรื่องราวร้องเรียนร้องทุกข์ บ้าน Sanmana ให้ความสำคัญกับสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ มีการติดตั้งพระบรมฉายาลักษณ์ ประดับธง บริเวณสถานที่สาธารณะของหมู่บ้าน เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ โดยจัดกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆของชาติ แสดงออกถึงความจงรักภักดีอย่างสม่ำเสมอ และสร้างความเป็นอันหนึ่งเดียวกันของประชาชน มีการส่งเสริมธรรมาภิบาลให้กับประชาชนในหมู่บ้าน โดยจัดให้มีการประชุมเพื่อชี้แจงกิจกรรม การพัฒนาหมู่บ้าน การขอมติ ตลอดจนประชาสัมพันธ์ข่าวสาร ระเบียบกฎหมาย ข้อมูลต่างๆ ผ่านบอร์ดประชาสัมพันธ์หมู่บ้าน และหน้าที่ทำการคณะกรรมการหมู่บ้าน มีการกำหนดกฎกติกาข้อบังคับ และธรรมนูญของหมู่บ้าน รวมทั้งติดแสดงให้ประชาชนทั่วไปได้รับทราบอย่างทั่วถึง ส่งเสริมให้ประชาชนรับรู้ข้อกฎหมาย กฎกติกาและข้อบังคับของหมู่บ้าน โดยชี้แจงผ่านการประชุมหมู่บ้านทุกเดือน รวมถึงมีการส่งข่าวสารผ่านไลน์กลุ่ม และ Facebook ของหมู่บ้าน ด้านแผนพัฒนา บ้าน Sanmana มีการรวบรวมข้อมูลหมู่บ้านจำนวนประชากร กลุ่ม องค์กรต่างๆที่ตั้งขึ้นในหมู่บ้าน เพื่อเป็นฐานข้อมูลในการส่งเสริมพัฒนา ทั้งด้านการบริหารจัดการ การบริหารองค์กร และการวางแผนขอรับการสนับสนุนงบประมาณ มีการจัดประชุมประชาคมหมู่บ้าน เพื่อทบทวนแผนพัฒนาหมู่บ้านเป็นประจำทุกปี เข้าที่ประชุมร่วมในการบูรณาการระดับตำบล ซึ่งสนับสนุนกิจกรรมโดยส่วนราชการต่างๆ เช่น ที่ทำการปกครองอำเภอ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ เทศบาลตำบลป่าอ้อดอนชัย โดยในแผนพัฒนาหมู่บ้าน ประกอบด้วยแผนงานโครงการต่างๆทุกด้าน และแยกประเภท เป็นแผนทำเอง แผนทำร่วม และแผนทำให้ ดังนี้ แผนทำเอง เช่น ธนาคารขยะ การบริหารจัดการคุ้มหมวด โครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง บวชป่า กิจกรรมวันแม่ การน้อมนำแนวพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร มีผักสวนครัว ไม้ผล สมุนไพร ปลูกหลังบ้าน ปลูกตามหัวไร่ปลายนาทุกครัวเรือน มากกว่า 10 ชนิด และขยายผลมากกว่า 30 ชนิด
ครัวเรือนมีความมั่นคงทางอาหาร มีการลดรายจ่าย มีรายได้เสริมและได้แบ่งปันให้เพื่อนบ้าน อีกอย่างก็ได้กินผักปลอดสารพิษด้วย ได้ร่วมกับ หมู่บ้านและวัด Sanmana และภาคีส่วนราชการ เกษตรตำบล ศูนย์วิจัยพืชสวนเชียงราย พัฒนาการเป็นศูนย์เรียนรู้ ได้ต้อนรับคณะศึกษาดูงานและชุมชนใกล้เคียงในตำบลอีกด้วยครับ
พืชที่ผมปลูกมีอยู่3ประเภท คือ 1ประเภทกินหัว 2ประเภทกินใบ 3ประเภทกินผล แล้วก็มีเลี้ยงปลา อยู่3บ่อ เป็นคลองไส้ไก่ครับ
แผนทำร่วม เช่น โครงการบ้านมั่นคง กิจกรรมพื้นที่สีเขียว โดยใช้ที่ว่างในหมู่บ้านดำเนินกิจกรรม สร้างความมั่นคงทางอาหาร กิจกรรมซ่อมแซมบ้านครัวเรือนยากจน การอบรมเยาวชนป้องกันสารเสพติดและอุบัติเหตุ โดยร่วมงานกับหน่วยงานสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน แผนทำให้ เช่นโครงการประปาหมู่บ้าน สนับสนุนงบประมาณโดยเทศบาลตำบลป่าอ้อดอนชัย โครงการขุดลอกหนองสแลบ โครงการขุดลอกลำเหมือง หลังวัด Sanmana สนับสนุนงบประมาณโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ด้านส่งเสริมเศรษฐกิจ มีกิจกรรมขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชนตามแนวพระราชดำริหลากหลายกิจกรรม เช่น การน้อมนำแนวพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่การสร้างความมั่นคงทางอาหาร บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน รวมตลอดถึงจัดสภาพแวดล้อมของชุมชนให้น่าอยู่ หน้าบ้านน่ามอง ในบ้านน่าอยู่ หลังบ้านน่าดู มีการบริหารจัดการชุมชนโดยระบบคุ้มหมวด จึงก่อให้เกิดการมีส่วนร่วม มีการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ด้วยกลไกกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อเป็นกองทุนที่สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ในการยึดเหนี่ยวจิตใจ ยึดเหนี่ยวการประสานงาน ให้ชุมชนเข้มแข็ง เพื่อการชนะยาเสพติดอย่างยั่งยืน มีการส่งเสริมการดำเนินชีวิตและการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพัฒนาหมู่บ้านตามแนวทางหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข มีกิจกรรมยุ้งฉางข้าว เพื่อแบ่งปันแลกเปลี่ยน ช่วยเหลือเกื้อกูลกันในหมู่บ้าน มีการสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน บริหารจัดการขยะต้นทางตามแนวทาง 3R จัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนทุกครัวเรือน มีกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาหมู่บ้าน เข้าวัดทำบุญ ปลูกผักแบ่งปัน ซึ่งกิจกรรมที่เกิดขึ้นในชุมชน เป็นวิถีชีวิตของครัวเรือนในหมู่บ้าน Sanmana สืบสานอนุรักษ์ และถ่ายทอดสู่รุ่นลูกหลานมาอย่างต่อเนื่อง มีการส่งเสริมการประกอบอาชีพ เช่น กลุ่มผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อปที่ขึ้นทะเบียนวิสาหกิจชุมชน และได้รับการคัดสรรสุดยอด1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ ประเภทผ้าและเครื่องแต่งกายระดับ4ดาว รวมถึงยังมีกลุ่มผลิตภัณฑ์แหนมหมู หรือจิ้นส้ม ซึ่งจัดเป็นผู้ประกอบการโอท็อปรายใหม่ในหมู่บ้าน Sanmana มีกลุ่มยุ้งฉางข้าว ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่ขาดแคลนข้าว ในช่วงเดือนกันยายนของทุกปี ปัจจุบันมีกองทุนจำนวน 200,000 บาท มีข้าวในยุ้งฉาง 2,000 กิโลกรัม
โครงการที่เราจัดตั้งขึ้นมานี้ได้ช่วยเหลือครอบครัวที่เปราะบางและครอบครัวที่ด้อยโอกาส คณะกรรมการหมู่บ้านและคณะกรรมการยุ้งฉางข้าวได้ปรึกษากันว่า ครอบครัวที่ ขาดแคลนเนี่ยเราถ้าเป็นผู้ป่วยติดเตียงเราก็จะนำข้าวนี้ไปสี เพื่อ เอาไปมอบให้ และข้าวที่เหลือบางส่วนก็ให้สมาชิกที่ ขาดแคลนมากู้ยืม
และมีโรงน้ำดื่มชุมชนบ้าน Sanmana วัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนมีน้ำที่สะอาดบริโภค และสร้างรายได้ในชุมชน โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณโครงการประชารัฐผ่านกองทุนหมู่บ้าน
บริการชุมชนได้ดื่มน้ำที่สะอาดนะครับดื่มน้ำที่สะอาดแล้วก็ ถูกหลักอนามัยนะครับเพราะว่าน้ำดื่มของเขาเนี่ย ได้เอาไปให้ ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ตรวจทุกปีนะครับ ปรากฏว่าผ่านตลอดนะครับ
มีกองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้านที่ได้รับการสนับสนุนจากการบริหารจัดการผลกำไรของกลุ่มองค์กรต่างๆในหมู่บ้าน นำเข้ามาเป็นทุนในการพัฒนากิจกรรมสาธารณประโยชน์ด้านต่างๆ โดยมีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย และรายงานผลการใช้เงินทุกครั้ง นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมกาดชุมชนหมู่ 8 บ้าน Sanmana ทุกวันที่ 9 ของเดือนซึ่งตรงกับวันที่หมู่บ้านมีการส่งเสริมการออมทรัพย์ครัวเรือน ด้านสังคมสิ่งแวดล้อมและสาธารณสุข มีการดูแลผู้ด้อยโอกาสให้ได้รับการช่วยเหลือ เยี่ยมเยียนให้กำลังใจ ส่งเสริมให้ทำกิจกรรมลดรายจ่ายในครัวเรือน เช่น ปลูกผักเลี้ยงไก่ทำแคบหมู การจัดอบรมทำดอกไม้ประดิษฐ์เพื่ออาชีพสำหรับกลุ่มพัฒนาสตรี โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย เพื่อฝึกปฏิบัติการจัดดอกไม้ประดิษฐ์ในรูปแบบต่างๆ เช่น พวงหรีด พุ่มดอกไม้งานศพ ช่อดอกไม้แสดงความยินดี โครงการอบรมให้ความรู้ด้านความปลอดภัยในการใช้ยา โครงการแปรรูปผ้าผืนอีโคปรินท์จากใบไม้สู่รายได้เลี้ยงครอบครัว โครงการส่งเสริมสุขภาพสตรีให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เช่นการเต้นบาสโลป รำวงย้อนยุค โดยเทศบาลตำบลป่าอ้อดอนชัย กิจกรรมการมีส่วนร่วมของเด็ก ได้แก่การรวมกลุ่มเด็กและเยาวชน ฝึกฝนเรียนรู้และลงมือปฏิบัติ กิจกรรมด้านการสืบสานศิลปะวัฒนธรรม เช่น การฟ้อนรำ การเต้นประกอบเพลง ณ วัด Sanmana รวมทั้งได้รับการสนับสนุนด้านสถานที่จากสิงห์ปาร์ค ในการทัศนศึกษาของเด็ก มีการจัดหาทุนการศึกษามอบให้เด็ก และเยาวชนในโอกาสวันแม่แห่งชาติเป็นต้น กิจกรรมช่วยเหลือดูแลผู้พิการ มีการจัดหาวีลแชร์สำหรับคนพิการจำนวน 11 คน จัดหาข้าวสารอาหารแห้ง แพมเพิร์สสำหรับผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ประสานทำบัตรคนพิการ ทำให้เข้าถึงสวัสดิการของภาครัฐ การออกเยี่ยมเยียนให้กำลังใจร่วมกับหน่วยฝึกอบรมประชาชนตำบลป่าอ้อดอนชัย อย่างสม่ำเสมอ กิจกรรมช่วยเหลือผู้สูงอายุ เช่น การทำเหรียญโปรยทานจากใบสลากกินแบ่งรัฐบาล การแปรรูปขยะเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนเพิ่มมูลค่า นิทรรศการขยะจากกิจกรรมทอดผ้าป่าขยะ การจัดเครื่องบูชา สืบชะตา มีการจัดสวัสดิการในหมู่บ้าน เช่น ทุนการศึกษาจากกองทุนหมู่บ้านจำนวน 15 ทุน การสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้เสียชีวิตรายละ 5,000 บาท การจัดสวัสดิการ ลดค่าน้ำดื่ม 50% สำหรับงานบุญ งานบวช หรืองานต่างๆในหมู่บ้าน การจัดสวัสดิการซ่อมแซมดูแลมาตรวัดน้ำประปาหมู่บ้านฟรี สำหรับสมาชิกในหมู่บ้าน เจ้าหน้าที่สาธารณสุข อสม และเทศบาลตำบลป่าอ้อดอนชัย ร่วมกันจัดทำแผนด้านสุขภาพ จัดสรรงบประมาณเพื่อใช้พัฒนาด้านสุขภาพ และมีการจัดกิจกรรมด้านสุขภาพในหมู่บ้านอย่างต่อเนื่อง จากการดำเนินการอย่างเข้มแข็งของอสม ส่งผลให้ได้รับการเชิดชูเกียรติ เป็นอสมดีเด่น ด้านการอนุรักษ์และรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้ร่วมกันดูแลพื้นที่ในหมู่บ้าน และพื้นที่สาธารณะ ทำความสะอาด ตัดหญ้า กวาดขยะ และจัดเก็บขยะในแต่ละคุ้มหมวด รวมถึงการพัฒนาแหล่งน้ำ หนองน้ำ หนองสแลบ การขุดลอกลำเหมืองห้องไกล และลำเหมืองเข้าเวียงเพื่อระบายน้ำในฤดูฝน โดยดำเนินการเป็น2ลักษณะ คือร่วมกันทำงานในส่วนรวม และแยกย้ายไปดำเนินการตามคุ้มหมวดของตนเองทำให้เกิดความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่เสมอ ด้านการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม มีการส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาแก่เด็กและเยาวชน ด้วยการมอบทุนการศึกษาปีละ 32 ทุน ของทางวัด Sanmana 20 ทุน ของธนาคารขยะวัด Sanmana 12 ทุน ทุนละ 500 บาท รวมเป็นเงิน 16,000 บาทต่อปี วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา มีเด็กและเยาวชน ร่วมทำกิจกรรมสวดมนต์ ทำวัดเย็น เจริญสมาธิภาวนา เป็นประจำทุกครั้ง การอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น ส่งเสริมกิจกรรมการทำบุญป๋าเวณีปีใหม่เมือง การแห่เทียนเข้าพรรษา การทำบุญทอดกฐิน ป๋าเวณียี่เป็ง การทำบุญทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิล สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นวัฒนธรรมและเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น มีกิจกรรมระหว่างบ้าน วัด และส่วนราชการ เช่น การประกวดหมู่บ้านตามโครงการชุมชนสะอาดหน้าบ้านน่ามองประชาชนสามัคคี โครงการรณรงค์ประชาชนคัดแยกขยะมูลฝอยในครัวเรือน โครงการประกวดหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง โครงการหอมบุญออกเยี่ยมผู้ป่วยและผู้สูงอายุในชุมชน และโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข โดยมีคณะสงฆ์วัด Sanmana ร่วมขับเคลื่อนกับพี่น้องประชาชน หมู่บ้านมีการจัดตั้งคณะทำงานด้านอื่นๆเพิ่มขึ้นอีก2ด้าน ได้แก่ด้านสวัสดิการ และด้านประชาสัมพันธ์ มีการสร้างภาคีเครือข่ายนอกหมู่บ้าน เพื่อการพัฒนาหมู่บ้านให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืน สร้างทีมงานเยาวชนเพื่อส่งต่อการพัฒนาจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อสืบสานรักษาและต่อยอดภูมิปัญญาจากพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ในด้านศิลปะวัฒนธรรมประเพณี และให้ทีมเยาวชนได้มีส่วนร่วมในด้านการประชาสัมพันธ์ข่าวสารของหมู่บ้าน ผลจากการขับเคลื่อนการพัฒนาภายใต้มิติสังคม เศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม โดยกลไกคณะกรรมการหมู่บ้าน ส่งผลให้เกิดการมีส่วนร่วมของประชาชน ร่วมแรงร่วมใจในการพัฒนาระดับบุคคล ระดับครัวเรือน เป็นภาพสำเร็จของชุมชนในการยกระดับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนทุกช่วงวัย และผลงานที่โดดเด่นในการบริหารจัดการชุมชนของบ้าน Sanmana คือ เรื่องที่ 1 การพัฒนาหมู่บ้านตามแนวทางบวร โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมการพัฒนา ระหว่างบ้าน วัด และราชการ ในการพัฒนาชุมชนและสังคม ให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข และพัฒนาสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน โดยเริ่มต้นจากการพัฒนาระดับครัวเรือน ด้วยกิจกรรมหน้าบ้านน่ามอง ในบ้านน่าอยู่ หลังบ้านน่าดู การคัดแยกขยะมูลฝอยในครัวเรือน โดยขยะสามารถนำไปรีไซเคิลหรือจำหน่ายได้ โดยนำมารวมกันที่ธนาคารขยะจิตอาสา เพื่อพัฒนาวัดและชุมชน รายได้ที่เกิดจากการขายขยะนำมาเป็นทุนการศึกษา สงเคราะห์ปัจจัย สิ่งของให้ครัวเรือนเปราะบาง ครัวเรือนยากจน จากข้อมูลระบบชี้เป้า TP-MAP กิจกรรมเหล่านี้ล้วนแล้วแต่พัฒนาและสร้างสรรค์มาจากการส่งเสริมความร่วมมือของประชาชนในการจัดการปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม สร้างสังคมให้น่าอยู่ด้วยความเอื้ออาทร โดยมีวัด บ้าน และส่วนราชการเป็นนกลไกสำคัญ ผลงานที่โดดเด่นเรื่องที่2ด้านการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การบริหารจัดการชุมชน และบริหารจัดการครัวเรือนจนเป็นวิถีชีวิต บ้านสันมนะได้น้อมนำแนวทาง3สร้าง สร้างความมั่นคงทางอาหาร ปลูกผักสวนครัว ไม้ผล พืชสมุนไพร เลี้ยงสัตว์ และแปรรูปอาหาร สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน ด้วยการคัดแยกขยะตามแนวทาง 3R และการจัดการขยะเปียกลดโลกร้อนทุกครัวเรือน และสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ส่งเสริมให้มีกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบ้าน วัด และส่งเสริมให้เยาวชนสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของชุมชน ร่วมกิจกรรมกับวัดสันมนะ ซึ่งเป็นวัดที่มีกิจกรรมร่วมกับชุมชนภายใต้แนวการพัฒนาวัดประชารัฐ สร้างสุข ผลจากการใช้สามสร้าง เป็นหลักในการบริหารจัดการชุมชน ผ่านกลไกคณะกรรมการหมู่บ้าน คณะกรรมการคุ้มหมวด ดูแลส่งเสริมสนับสนุนครัวเรือนในคุ้มหมวด ให้มีส่วนร่วมพัฒนาครัวเรือน จนเป็นหมู่บ้านน่ามอง หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง และสร้างแรงจูงใจในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การส่งเสริมการออมภาคประชาชน กิจกรรมการพัฒนาทั้งหลายเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่เป็นการเสริมพลังให้บ้านสัมมนะ เป็นหมู่บ้านเข้มแข็ง จัดการตนเองได้อย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นผลงานที่ยืนยันถึงการสืบสานรักษาและต่อยอด นับตั้งแต่หมู่บ้านได้รับรางวัลพระราชทาน หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข รางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
บ้าน มนะ
เมื่อปี 2550 และต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน
ตำบลป่าอ้อดอนชัย ผู้คนยิ้มแย้มแจ่มใส มีน้ำใจโอบอ้อมอารี วิถีชุมชน ผู้คนฮักสามัคคีปรองดองเหมือน